ดีครับผม ก็ขอออกตัวเอาไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าเกม rank ต่างๆที่จะเอามาให้ดูกันเนี่ย ส่วนใหญ่ก็อาจจะมาจากเขาคนนี้ ซึ่งเป็น Slam Dunk หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ดาวสำหรับตอนที่ลงคลิปตอนนี้นะ ส่วนเหตุผลก็ง่ายๆเลย
พอดีผมไปขอเขาเอาไว้อะ
<coughs> ผมว่าเราเข้าสู่เนื้อหาของ replay กันดีกว่า ก็ตานี้นะครับ ฝั่งซ้ายจะมีเซนโด ซากุระงิร่างผมสั้น แล้วก็โอดะ ส่วนฝั่งขวาจะมีรุคาวะร่าง advance มากิ แล้วก็อาคางินั่นเองนะครับ และที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือเรื่องของศักยภาพนั่นเอง แต่ผมอาจจะเรียกว่า rune นะครับ พอดีว่าติดปากนะ ก็มาดู rune กันดีกว่านะครับ ชี้แจงสำหรับ rune ที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟไทยนะครับ ก็คือถ้าอันไหนที่ผมเขียนอธิบายไปแล้วเนี่ย ผมจะไม่เขียนซ้ำนะ แล้วก็ rune ที่เข้าไทยอยู่แล้ว ผมอาจจะไม่เขียนคำอธิบายนะครับ อาจจะเขียนเป็นภาพรวมอันใหญ่เลย หลังจากบทมานานก็เข้าสู่เกมกันสักที ก็คน jump ball นะฮะจะเป็นซากุระงิกับอาคางินะครับ อาคางิ jump ball ไปได้จังหวะนี้ส่งให้มากิ มากิหลอกส่งไปอาคางิส่งคืนลุคาวะ ลุคาวะโยกไปขึ้นไปเลเรียบร้อยครับ
우습게 보지 마라. 자,
โอดะส่งให้เซนโด
한 번 가 볼까?
เซนโดหลอกไปหนึ่งจังหวะ โอดะ fadeaway shoot ไปเรียบร้อยครับ จังหวะนี้มากิ มากิหลอกให้ลุคาวะ ลุคาวะแหมท่าคุ้นๆจริงเชียว
나한 테 우연이란 건 없 어. 우습게 보지 마라.
มาฮะ ตอนนี้เซนโดหลอกส่งไปให้ซากุระงิ
나이 스 어 시스트!
กลับมาหาโอดะ โอดะ fadeaway ไปอีกรอบหนึ่งโล่งๆอย่างนี้ก็ลงสิครับ ลุคาวะชูตเร็ว ติดลบก็รุนแรง โอดะ rebound ได้มาฮะ เซนโดทำไงโดนมากิ steal เน้นๆเลย
아 직 날 이길 수 없어! 나한테 우연이란 건 없 어!
เอ๊ะท่าคุ้นๆอีกแล้ว เซนโดครับ ส่งมาโอดะชูตแบบรวดเร็วทันใจ ไม่เข้าฮะ รอบนี้อาคางิ rebound ได้ไป ลุคาวะหลอกมาหนึ่งที จ่ายให้มากิ มากิ จ่ายคืนมาหาลุคาวะ ลุคาวะขึ้นไป dunk แต่โดนตบได้ครับ โอดะ fadeaway อีกแล้ว โอดะ rebound ได้ค่ะ แล้วก็เล่นเองต่อด้วยเรียบร้อย ชูตเอง rebound เองเทปะล่า
나한 테 우연이 란 건 없 어.
ลูคาว่าจังหวะนี้ถ้าคุ้นๆอีกแล้ว มากิยังไม่ชูดเลยนะเนี่ยตาเนี่ย ลูคาว่ามาหลอก โอ้โห โดนตบไปอีกแล้ว โอดะได้มา fadeaway อีกรอบหนึ่งครับ
이긴다.
ซากุระงิ rebound ได้มาส่งให้โอดะ โอดะชูดไปอีกรอบหนึ่งลงดิครับแบบนี้ อาคางิส่งให้มากิ มากิที่ยังไม่ชูดสักทีจะชูดแล้วโดนตบเรียบร้อย
이제 진심으 로 상대해 주 지.
เซนโดฮะชูดเร็วจังหวะนี้
나는 리바운드 왕 강백호다.
โอดะทำไง ม้วนเข้าม้วนออกม้วนเข้าม้วนออกเข้าไปเลยครับ หล่อเท่หล่อเท่ ก็ผมบอกเลยนะว่าโอดะนี่คือตัวที่ผมรอให้เข้าไทยที่สุดแล้วตอนเนี้ย แบบว่าคนอะไรมันจะหล่อเท่ได้ขนาดนี้
나한테 우연이란 건 없 어.
ลูกเขาว่าไม่เข้าหากอบท่าเข้ามาอีกแล้ว ก็กลับมาที่โอดะอีกรอบหนึ่งฮะ รอบนี้ ulti ไปเลย มากิ มากิชูดก็ยังโดนตบอยู่ดีฮะ ไม่ได้ชูดสักทีตาเนี้ย มากิโยกหลอกส่งไปให้ลูคาว่าครับ ลูคาว่าขึ้นชูด อาคางิ rebound ได้มาฮะ ให้มากิ มากิหลอกส่งให้ลูคาว่าครับ กลับมามากิอีกรอบนึง
이제 진심으로 상대해 주지.
มากิจะชูดก็ยังโดนตบอีกอยู่ดี
나 한테 우연이 란 건 없어.
ลูคาว่า ulti ฮะ เป็น ulti ที่ก๊อปเข้ามาอีกทีนึงอ่ะเน้นๆเลย
우습게 보 지 마라.
ก็ลูคาว่านี่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เวลา ulti อย่างนี้เนี่ย มันจะก๊อปท่าไปไม่ได้อีกสักพักหนึ่งเลยฮะ
역 시 승부는 이렇게 나와야 재미가 있지.
ก็ตอนนี้ตามอยู่หกแต้มนะฮะ สีฟ้าจะทำยังไงดี ก็ลูคาว่าชุดเร็วฮะ จังหวะนี้ เซอร์โกริส่งเซนโด เซนโดหลอกไปสองที ส่งให้โอดะฮะ โอดะ fadeaway ไปรอบนี้ไม่เข้านะครับ แล้วก็ซากุระ rebound ได้มา ส่งคืนโอดะ fade อีกรอบนึง สองรอบแบบนี้ก็ยังไม่เข้าอยู่ดีฮะ
이긴 다.
แล้วก็เป็น ulti ของซากุระงิฮะ ที่เป็นท่าโดดขึ้นไปจับบอล dunk เข้าแป้นไปเลยนะครับ ก็ทำแต้มได้ไปอีกเรียบร้อย
이 런 젠장.
อือหือ อาคางิขึ้นช้าๆอย่างนี้ก็โดนตบดีครับ ก็เซนโดชูตฮะ จังหวะนี้ไม่เข้า แล้วก็มากิ rebound ได้มา ก็ถ้าสังเกตนะฮะ คือตั้งแต่ลูคาว่าใช้ ulti ไปเมื่อกี้นี้ก็
나이스 어시 스트!
ยังไม่ได้ก๊อปท่าเลยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็คือเป็นนาทีอยู่แหละ
이제 진심으 로 상대해 주 지. 이긴다.
ก็เซนโด fadeaway shoot ไปฮะ จังหวะนี้เข้าไปอีกเรียบร้อยห่างกันแปดแต้ม ไกลขึ้นเรื่อยๆเลย อือหือ ulti ของซากุระงิท่าบล็อกนะครับ โอดะ fadeaway เร็วจังหวะนี้นำไปสิบแต้มเรียบร้อยแล้วฮะ ก็สังเกตได้นะฮะที่แต้มมันต่างขนาดเนี้ยคือสีแดงเนี่ยทั้ง rebound ได้บล็อกได้เยอะกว่าฝั่งสีน้ำเงินเยอะเลยครับ แล้วก็มากินี่แทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะตานี้นอกจากผ่านบอลแล้วก็โดนบล็อกอะฮะ ลูคาว่าชูตสามแต้มจังหวะนี้ เนี่ยฮะโอดะ rebound ได้มา ก็คือฝั่งสีแดงนี่เขา rebound ได้ดีกว่าเยอะเลยนะครับ ลูคาว่าชูตเร็วไปฮะสามแต้มเข้าด้วยเว้ยหล่อเท่หล่อเท่
이긴 다. 반드시 이 기겠어.
ก็เกมก็น่าจะจบแบบนี้แหละฮะก็เซนโดชูตไปอีกสองแต้มครับ
덤벼라.
มากิจะชูตสามแต้มยังโดนบล็อกอยู่เลย
만약 날 이기고 싶 거든 죽어라 연습하고. <laughs> 역시.
สกอร์ตอนจบเกมนะฮะก็คือจะสังเกตได้เลยว่าสีแดงเนี่ยชนะค่อนข้างขาดเลยนะจากการที่ rebound ไปเก้ารอบแล้วก็บล็อกไปอีกเก้ารอบนั่นเองนะครับ กดไลค์กด sub ด้วยเจอกันคลิปหน้า bye.